ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้นะคะ คุณแม่ได้รับของขวัญจากคุณลุงนะคะ คุณลุงหมวด คุณลุงหมวดก็คือพี่ชายของคุณแม่ แล้วก็ของแม่มดนะคะ ส่งสระน้ำมาให้ เล่นตอนช่วง ร้อนๆนะคะ กับน้องเมฆกับพี่มาร์กนะคะ ส่งมาให้พี่ขาม เพราะว่าคุณลุงอ่ะไม่ได้เดินทางมาว่าเพราะว่าติดสถานการณ์โควิด <laughs> ว่าส่วนอ้วนเนี่ยก็ นี่คุณลุงเป็น FC พ่อข้าวเจ้าด้วยนะคะ นี่ ก็เลยเป็น FC พี่มะขามอีกคนนึงด้วยใช่ไหม <laughs> อะ เล่นไหมขามจะเล่นไหมวันหยุดแม่จะพาเล่นโอเคเปล่า โอเคครับไป งั้นวันหยุดเราไปเล่นกันเลยนะคะ ไปเลย <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ อากาศร้อนเราก็เลย อยากจะพาน้องเล่นน้ำสักหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีสระใหญ่แล้ว แล้วก็ อยากจะลองให้น้องลองว่ายน้ำเล่นๆดูดูซิว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า มาแล้วค่ะเด็กมาแล้วไปลองชมกันนะคะทุกคน นี่เดินลงมาเอง <laughs> เด็กลงน้ำมาเอง จริงๆอ่ะเล่นไปพักหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆดูเนาะ นี่ขนม น้ำน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย ว้าว <laughs> ใครสนุกกว่ากันไม่รู้แม่หรือลูกไม่รู้ พ่อหูลูกพ่อหูลูกของแม่พ่อหูลูกของแม่นี่เอาหนมมาด้วยหนมมา <laughs> ใจเย็นลูกใจเย็น สงสัยต้องเติมน้ำเพิ่มอีกไหมเนี่ยน้องว่ายไม่ได้แล้วน้องตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โห ต้องตามให้พี่ขามตาม ตามแม่มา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 โอ้ จริงๆต้องเติมเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีก เติมน้ำเพิ่มอีกวันนี้อากาศร้อนก็เลยพาน้องมาเล่นนะคะ เมื่อเช้าเราได้พาน้องไปวิ่งมาเรียบร้อยแล้ว วิ่งเสร็จก็มานอนผึ่งพุงแล้วนอนผึ่งพุงเสร็จเราก็เลยเติมน้ำให้สักหน่อย <laughs> ตามหนม <laughs> โอ้โห ลงอ่างเอง <laughs> มีความสุขกับการกินหรือว่ามีความสุขกับการเล่นไม่รู้เนี่ย ใจจดจ่ออยู่กับขนมมากเลย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อือหือพ่อหูลูกพ่อหูลูกของแม่พ่อหูลูกพ่อหูลูก ว้าวว้าวว้าว <laughs> แม่จะลอยละ <laughs> เย็นไหมเย็นไหม เย็นไหม เอาพี่เป็ดมาให้แม่ก่อน นี่อ่ะ ไปข้ามมา ไปข้ามมา อะไรวะ <laughs> คำสนใจกินมากกว่าคำสนใจกินนะแม่โอ้ย ตามขนมตามขนมไม่ได้ตามแม่หรอกตามขนมในมือแม่ นั่งเนาะ ได้ไหมครับได้ไหมครับ สนใจกินมากกว่าโอ้ยอ้วน อ้วนว่ายน้ำเล่นน้ำกันเราอะ <laughs> อ่ะขอมือกันก่อน โอ้ยพ่อหูลูกของแม่พ่อหูลูกโอ้ยจุ๊บเก่งเลย <laughs> สนใจขนมในมือแม่มากกว่าใช่ไหม จุ๊บกันก่อนจุ๊บก่อน ขอมือก่อน ขอมือขอมือขอมือในน้ำได้ไหม ขอมือขอมือ ให้ไฟ <laughs> โอ้ยโอ้ยจุ๊บ โอ้ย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  แม่สูญเสียการทรงตัวเพราะลูกป้อนทับอยู่ อ่ะนี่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 โอ้ ห่วงกินมากกว่าห่วงเล่นอีก เด็กอ้วนมันดูไม่ดี อ่ะนั่งรอก่อน <laughs> น้ำจุ่มหลังไม่ได้เลยค่ะเดี๋ยว alert พอน้ำจุ่มหลังปุ๊บ alert เลย เป็ดหนูอยู่ไหนเป็ดหนูอยู่ไหน <laughs> อ่ะน้องแม่มาเล่นกับน้องมาแล้ว เร็วๆครับมาเล่นกับน้องหน่อยมา โอ้ย <laughs> ไม่ น้อยเล่นน้ำกันนะ โชว์ skill การงับน้ำดีกว่าเนาะว่ายน้ำไม่ได้ละต้องเติมน้ำอีกแล้ว <laughs> น้องคำของพี่เมฆโอ้เดี๋ยวพี่เมฆรักพี่เมฆรัก ว้าว มิชลินมิชลินทุกคนดูมิชลิน <laughs> มิชลินมิชลินสองมิชลินหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้ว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 
เด็กเอาตัวไม่อยู่หรือเปล่า
เอาลูกเอาลูกเอาลูก
พี่ขามดูพี่ว่ายน้ำนี่
นี่ดูพี่ว่ายน้ำ
ดูพี่ว่ายน้ำนี่อ่ะจากเกาะกลางหรือเปล่าเราอ่ะฮะนะดูขามดูขามดู
ตามจะแง่มือแม่ไม่ได้นะ ตามหยุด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 ตามมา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 เร็วๆตามมาแล้วตามมาตามมาตามมาแล้วน่ะเห็นไหม ตาตาเร็วๆ
จะหยุดไหมจะหยุดไหมจะหยุดไหม จะหยุดไหมฮะเอานั่งลง
ตามมาตามมาตามมา
ขามนั่งลงขามนั่งลงได้แล้ว นั่งลงโอ้โห
มุกนี้ได้ผลนะคะตามมาเนี่ย
ไปดีกว่าตามมาอีกแล้ว
ตามมา ตามมามุกตามมาได้ผลจะหยุดแง้มมือแม่ได้แป๊บนึงเนาะ เวลาใดผลเดี๋ยวนี้นะคะต้องให้ตามมานั่งด้วย ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะกลับใช่ไหมโอ้โอ้โอ้ วิ่งเลย
มาถ้าใครเข้ามาเข้ามา พักแป๊บเนาะ
พี่ขาไปนั่งเก้าอี้พระราชาดี
เหนื่อย
โอ้โหไม่ใช่สิ
กว่า
มันเป็นเก้าอี้ชายหาดลูก มองหมดแล้วเก้าอี้ชายหาดเรา
ต้องมีไว้แล้วจะได้ดูอย่างนี้อย่างนี้ มีการนอนหงายหลังด้วยนะแต่ป้าหมิวห้ามเอาหัว
ขามเหนื่อยแล้ว
จุ่มลงไปในน้ำเพราะว่าน้ำมันสูงแล้ว ตอนไม่น้ำมันจะ
ตามมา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 ถามตามมาแล้วนะเห็นไหมน่ะตามมา ตามมาลูก ตามมาตามมาตามมาลูกตามมาลูกตามมาตามมาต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 าเร็วๆตา มีเด็กจะแง้มตาเร็วๆตา ตามมาตามตามมาเร็วๆตามมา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 ลูกตามมาลูกตามมาตามมา เอียตามมา
ตอนนี้กำลัง
ตามมาตามมาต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 าเร็วๆตาตามมาดูตามมาดูเด็กเร็วๆตาตามมาตามมาขับตามมา
ขามตามมาแล้วนะ
ขามไม่เชื่อแล้วคราวเนี้ย
ไม่เชื่อหรอ
ไม่แง่มไม่แง่ม โอ้ยคนสบายสบายก็นอน
อ๋อน้ำไปกับน้องขามหมดแล้วลูก
ว้าย ว้าย
เหยียบเท้าพี่เต็มๆเลยค่ะ
วันนี้ขอพาน้ำไปไดขนกันนะคะทุกคนเพราะว่าแบบเล่นมาตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งถ่ายกันตอนนี้เองเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
โอ๊ยมีฝนตกให้ด้วย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกันค่ะบ๊ายบายกันบ๊ายบายน้องแม็กบ๊ายบายกันน้องแม็กบ๊ายบายน้องแม็กบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
อ๋อมะขามไม่ยายอาบด้วยเหรอลูก รักยายรักยายเดี๋ยวกลางวันฟังวิทยุนะ นะโอ้หนูคนเก่งหนูคนเก่ง อาบน้ำกับพี่มาร์คพี่เมฆนะให้ยายอาบด้วยเหรอลูกรักยายเหรอ มะขามรักยายยายก็รักมะขามนะ มะขามคนเก่งนะอยู่กับยายนะ
ตอนนี้รู้สึก
<laughs>